การนินทามันจะไปดีได้ไง ถ้าเพื่อนนินทาเราลับหลังอ่ะใครจะไปชอบ โอเค ชื่อวิดีโอมันก็ลั่นอะนะ ชื่อวิดีโอมันน่าจะทำให้หลายคนงง เพราะโดยทั่วไปอ่ะเรามักจะมองคำว่านินทาเป็นแง่ลบ เป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ เป็นสิ่งที่ทำเพื่อความสนุกปากอย่างเดียว ซึ่งมันก็มันปากจริงอะนะ เราก็ยอมรับ ใครไม่ชอบนินทาเพื่อนบ้าง มันก็ต้องมีเมาส์เพื่อนกันบ้างแหละ แต่ถ้าจริงๆมันไม่ผิดล่ะ ที่เราจะชอบนินทา ถ้าการนินทามันมีหน้าที่การใช้งานในทางสังคมอะ นักมนุษยวิทยาบางคนเสนอทฤษฎีว่าสาเหตุที่เราชอบนินทากันมากเนี่ยอาจจะเป็นเพราะการนินทาเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษยชาติรอดมาได้จนถึงปัจจุบัน และบางคนก็ไปไกลถึงขนาดบอกว่าภาษามนุษย์อ่ะเกิดมาเพื่อการนินทาเนี่ยแหละ แต่ก่อนจะไปถึงวิวัฒนาการของการนินทา เราต้องเข้าใจก่อนว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม ที่เราเป็นสัตว์สังคมอ่ะก็เพราะแต่ก่อนหลายหมื่นปีที่แล้ว ถ้าเราอยู่ลำพังในธรรมชาติคนเดียวอ่ะเราตายแน่นอน เราไม่ใช่สัตว์ที่แข็งแกร่งขนาดนั้น และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำไมเรารู้สึกเหงาเวลาไม่มีใคร การรู้สึกเหงาอ่ะมันสำคัญพอๆกับการรู้สึกหิวนั่นแหละ เพราะมันเป็นสัญญาณบอกให้เราอ่ะกลับไปอยู่กับกลุ่มได้แล้ว สิ่งที่อันตรายที่สุดถ้าคุณเป็นมนุษย์ยุคดึกดำบรรพ์คือการถูกทอดทิ้งจากกลุ่มให้อยู่คนเดียว เพราะถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะโอกาสที่คุณจะโดนสัตว์อื่นเขมือบหรือว่าอดตายนี่สูงมาก ดังนั้นความเหงาเลยมีหน้าที่การใช้งานสำคัญคือการทำให้คนอยู่กันเป็นกลุ่มเพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตในธรรมชาติ ก็เหมือนความหิวนั่นแหละที่ทำให้เราต้องออกไปหาอาหารจะได้ไม่ตาย ที่บิวเรื่องความเหงามาก่อนก็เพื่อจะให้เห็นความสำคัญของการอยู่เป็นกลุ่มของมนุษย์ การนินทาเองก็สำคัญกับการอยู่เป็นกลุ่มเหมือนกัน หลังจากที่สังคมมนุษย์เริ่มใหญ่ขึ้น จากที่แต่เดิมอาจจะอยู่กันเป็นแก๊งเล็กๆช่วยกันล่าสัตว์ มันสำคัญมากต่อเสถียรภาพของกลุ่ม ที่ทุกคนน่ะจะต้องทำตามบรรทัดฐานทางสังคม สิ่งที่อันตรายต่อกลุ่มอย่างมาก คือการมีคนเอาเปรียบ คือไม่ทำงานอะไรเลย แต่ว่าแย่งของเพื่อนหมด กับการมีอันธพาลในกลุ่มที่หาเรื่องต่อยตีคนอื่นอยู่ตลอด การนินทามีไว้เช็คให้ทุกคนในกลุ่มอยู่กับร่องกับรอย เพื่อให้กลุ่มประสานงานกันได้อย่างราบรื่น อ่ะตัวอย่างเช่น สมมติเรากำลังย่างหมูรอบกองไฟกับเพื่อนอยู่ เราหิวชิบหายเลย เพราะว่าไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว เรายัดหมูเข้าไปทีครึ่งตัว ซึ่งก็ทำให้คนอื่นในกลุ่มแทบไม่ได้กินเลย แน่นอนว่าในระยะสั้นเราได้ประโยชน์ เราได้กินเยอะใช่ปะแต่หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เริ่มนินทาซุบซิบกันว่า โอ้โห อีนี่นิสัยยังวะ ในมุมมองของเพื่อนที่นินทาเราลับหลังการบอกว่าอีนี่นิสัยยังวะ ก็เป็นการสื่อเป็นในว่า เฮ้ย กูรู้บรรทัดฐานของสังคมนะเว้ย มึงเห็นตรงกับกูใช่ปะว่าการกินแบบไม่สนเพื่อนมันไม่ดี ถึงตรงเนี้ยคนที่คุยกันก็จะรู้แล้วว่าเราพวกเดียวกัน เราเชื่ออย่างเดียวกัน แล้วก็เป็นการตอกย้ำบรรทัดฐานทางสังคมไปในตัวด้วย ต่อมาเพื่อนๆก็เริ่มเมินเรา ไม่ก็หัวเราะคิกคักตอนเราเดินผ่าน เราก็เริ่มเสียเซลล์ละ เราต้องเริ่มคิดแล้วว่าเราทำอะไรผิด ซึ่งการที่มนุษย์เสียเซลล์ได้นี่ก็สำคัญเหมือนกัน ทำไมเราถึงเสียเซลล์ อันนี้ไปอ่านบทความเพิ่มได้ เราเคยเขียนไว้ ลิงก์อยู่ในคำอธิบาย การทำให้คนในกลุ่มปรับตัวได้เองผ่านการนินทาหรือการแบนมันเป็นการดิวที่มีชั้นเชิงกว่าการแค่แบบเอะอะไรก็ต่อยกัน แล้วจริงๆว่าถ้าเราไม่นินทาเราจะรู้ได้ไงว่าคนอื่นในกลุ่มคิดเหมือนเราเขาอาจจะคิดเหมือนอีนั่นก็ได้จริงไหมเพราะฉะนั้นมันเป็นการหาพวกด้วยเหมือนกัน อ่ะกลับมาที่เราตอนนี้เราสำนึกแล้วว่าในระยะสั้นเราอาจจะได้กินเยอะ แต่ในระยะยาวถ้าเราไม่อยากตายเราต้องเห็นแก่ส่วนรวมด้วยพอเราปรับนิสัยตะกละนิสัยเห็นแก่ตัวของเราได้กลุ่มก็กลับสู่สมดุลอีกครั้ง การเช็คกันผ่านการพูดลับหลังการนินทาเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอยู่ตลอดไม่ใช่แค่เพื่อให้คนทำผิดปรับตัวแต่เพื่อให้คนในกลุ่มรู้ด้วยว่าเรามีศีลธรรมตรงกันนะ ถ้าคุณเมาส์กับเพื่อนว่าอีนั่นชอบดูถูกคนอื่นจังวะมันก็เป็นการแสดงออกให้เพื่อนเห็นว่าเราไม่ควรดูถูกคนอื่น และก็เป็นการตรวจสอบไปในตัวด้วยว่าเพื่อนคุณก็คิดเหมือนกัน นอกนี้การนินทายังทำให้เรารู้สถานการณ์ภายในกลุ่มด้วยเช่นใครกิ๊กกับใครใครชอบใคร ข้อมูลพวกนี้อาจจะดูขี้เสือกแต่ในโลกยุคโบราณน่ะมันสำคัญมากเพราะมันทำให้เราวางตัวถูกการวางตัวถูกไม่ได้ดีแค่กับเราแต่มันทำให้กลุ่มประสานงานกันดีขึ้นด้วยเช่นสมมติว่าเรารู้ว่าเพื่อนสองคนเกลียดกันใช่ไหมเราก็จะได้ไม่จับแม่งมาทำงานด้วยกันหรือว่าพูดอะไรที่ทำให้แม่งเกลียดกันเข้าไปอีก สังคมมนุษย์หรือว่าอารยธรรมจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่นินทาคนอื่น เราอาจจะเรียกได้ว่าการนินทาเป็นนวัตกรรมทางสังคมที่ทำให้มนุษย์อยู่เหนือสัตว์ทั้งปวง ในโลกสมัยใหม่ด้วยเทคโนโลยีการนินทามันก็วิวัฒน์ไปเป็นอะไรที่มันสเกลใหญ่ขึ้นละ เช่นเวลามีดราม่าในโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยที่ทำให้คนต้องเมาส์กันทั้งประเทศหรือว่าการที่เราด่ารัฐบาลวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลนี่ก็เป็นการนินทาแบบนึงเหมือนกัน ทั้งนี้ในปัจจุบันการนินทาก็ไม่ได้มีประโยชน์เสมอไปนะเราไม่ได้จะบอกทุกคนให้ไปใส่ความว่าร้ายยุแยงให้เพื่อนเกลียดกันนะโอเคแล้วก็ดูอย่างข่าวซุบซิบดาราอะไรพวกนี้ดิจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามนี่ก็ถือเป็นการนินทาประเภทหนึ่ง แต่ว่าหลายครั้งสื่อพวกนี้ก็ไปละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัวของบุคคลสาธารณะแถมรู้ไปก็ไม่มีประโยชน์ด้วย ยังไงก็ตามที่สื่อพวกนี้ยังทำเงินได้ก็พิสูจน์ว่าการนินทามันอยู่ในสายเลือดของเราทุกคน ไม่ว่าจะหมื่นปีที่แล้วหรือปัจจุบันคนก็ยังชอบนินทาเหมือนเดิม ถ้างั้นสรุปการนินทามันดีหรือไม่ดีเนี่ย เราขอพูดแบบนี้แล้วกันสังคมมนุษย์จะอยู่ไม่ได้ถ้าเราไม่นินทากัน เอาล่ะก่อนจากกันสิ่งที่คนเมืองขี้เมาอย่างเราชอบมากที่สุดก็คงไม่พ้นข้าวกล่องคุณภาพพรีเมียมที่สั่งถึงออฟฟิศสั่งถึงบ้านได้ใช่ไหม รสเนี้ยบเป็นร้านที่ทำข้าวกล่องคุณภาพพรีเมียมซึ่งรสชาติสุดมากต้องลองแล้วก็มีหลายเมนูที่หาที่อื่นไม่ได้เพราะเป็นสูตรลับของครอบครัวเช่นข้าวผัดปลาสองอารมณ์ที่ใช้สูตรน้ำพริกอายุ40ปีหรือว่าซี่โครงหมูมิจฉาชีพซึ่งใช้สูตรคุณย่าที่ส่งต่อกันมากว่า80ปี หรือว่าไข่หมกกุ้งไม่มิดที่ชื่อไม่มิดอ่ะก็เพราะว่ากุ้งใหญ่มากก็เลยหมกไม่มิดโอเคนะ จะเป็นงานบุญกองถ่ายหรือสั่งกินพร้อมเพื่อนหลายคนที่ออฟฟิศก็ได้ ตอนสั่งอ่ะบอกร้านรสเนี้ยบว่ามาจากเพจพูดก็จะได้รับส่วนลดไปเลย 10% แต่โปรโมชั่นเนี้ยมีถึงวันที่ 7 มิถุนาเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นรีบไปสั่งกันอ้อแล้วก็ยิ่งสั่งเยอะยิ่งถูก ถ้าใครสนใจ LINE กับเบอร์ร้านอยู่ในคำอธิบาย แล้วก็เมนูร้านรสเนี้ยบอะเราแปะไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะ ไปดูกันได้